โอเค สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโหมดความยากง่ายในการเล่น ROV ครับ หลายคนจะสงสัยว่า เฮ้ยป๋ามันมีโหมดด้วยเหรอเกมนี้ก็เล่นปกตินี่ มีครับ อย่างโหมดง่ายครับคือโหมดปกติโหมดนี้แหละ คนไม่รู้จักกันมาเล่นกัน มารวมตัวกันมาสุ่มกันมั่วๆเจอกัน มันจะไม่ค่อยเป็นทีมเวิร์กเท่าไหร่ทำให้ตัวละครที่ เก่ง late game มากๆ เช่นบัตเตอร์ไฟน้องเนยของเรา หรืออย่างหงอคงเนี่ยจะเก่งมากในโหมดพวกนี้ รวมถึงตัวที่ไม่เคยเก่งในโหมดอื่น อย่างยอนอย่างแวนเฮลเนี่ยก็จะเก่งมากในโหมดนี้เช่นกันครับ ถัดมาครับพอเล่นโหมดง่ายเสร็จปุ๊บเริ่มมาถึงจัดอันดับตั้งแต่ส่วนของบรอนซ์ถึง Diamond แล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นโหมดปกติแล้วกันเนาะโหมดเรียกว่าเป็นเกมมาตรฐาน พวกนี้ครับการล้วงจะเกิดขึ้น บ่อยกว่าเดิมทำให้ ตัวละครอย่างยอนแวนไฮเนี่ยที่ต้องยืนหลังยิงนานๆเนี่ยครับโดนล้วงปุ๊บคือจบเลย มันจะเริ่มทำอะไรไม่ได้แล้ว carry อย่างพวกไวโอเลตเฟนิกจะเริ่มทำงานได้ดีกว่าเพราะมีท่าหลบกิ้งหลบไป สองนี้ก็จะเริ่มหายไปครับในช่วงนี้ รวมไปถึง assassin อย่างบัตเตอร์ไฟนะครับที่เก่งมากในช่วง Bronze Silver Gold Platinum พอเริ่มไปถึง Diamond ก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วครับ โดนลัมเบอร์ stun บ้าง โดนอเลสเตอร์จับบ้าง ฮีโร่กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เรียกว่าเล่นสนุก เล่นจัดอันดับได้แต่ยังไปถึงขั้นสุดไม่ได้ครับ ถัดมาครับคือโหมดยากของเกมนี้อยู่ที่เรียกว่าเป็นโหมดของพวก con อยู่ด้วยกัน con อยู่ด้วยกันเนี่ยฮะมันจะเป็นฮีโร่เนี่ยจะเริ่มเป็นแนว meta แล้ว อาจมีแปลกตาบ้างมี combo แปลกๆ เช่น เอาตัวทรายเงี้ยแอสเซนค่ามา combo กับ ตัว แท้งอย่าง โอเมก้าอะไรเงี้ยจะพอเริ่มมีให้เห็นแล้ว คือตัวทรายเนี่ยถ้าเล่นทั่วไปมันจะไม่ค่อยเก่งฮะ ต้องมีคนยืนให้ ซึ่งถ้าเกิดว่ามีทีมที่ดี ยืนให้เราได้ทรายจะเก่งมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึง con ปุ๊บเนี่ยตัวละครที่เล่นจะเริ่มโดนบีบแล้วว่าต้องเล่นตัวที่เก่งจริงๆของมัน เวลาที่เราเห็นใครบอกว่าเฮ้ยเนี่ยผมเล่นแวนเฮลวิ่งไปติดตัวยิง ulti ปุ้งเดียวตายนะครับ ต้องบอกนะครับว่าอันโหมดไหน ถ้าบอกว่าเฮ้ยผมเล่น con นะผมวิ่ง combo นี้ได้ก็โอเคครับยกมือไหว้ครับเก่งจริงฮะแต่เกิดโหมดปกติก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่ามัน คนไม่รู้ไงเฮ้ยโดนวิ่งมาประชิดตัวไม่ทันระวังฝีมือยังไม่ได้ ส่วนถัดจากโหมด con นะฮะก็คือโหมด Glorious ก็คือพวกอันดับ100คนแรกของเซิร์ฟตีกันพวกนี้เนี่ยจะโหดจริงอะไรจริงครับตรงนั้น โหมด Glorious เนี่ยจะเป็นเหมือนกับการแข่งขันแล้วครับ ตัวละครจะเจอบ่อยๆ คือพวก meta ลัมเบอร์เทนไฟเตอร์โอมาลิปโปอะไรพวกนี้ฮะ assassin ก็เป็นนาคอสเกือบหมดและไม่ค่อยมีบัตเตอร์ไฟ แทบไม่มีน้องเนยให้เห็นเลยดีกว่า น้อยครั้งมาก พอเป็นตัวละครเกรดแข่งแล้วเนี่ย ถ้าเกิดอยากรู้ว่า เฮ้ย ทีมเราเก่งพอที่จะไปแข่งได้หรือยัง คุณต้องไปให้ถึงอย่างน้อย con ครับ ถึงจะรู้ว่าเราไหวหรือไม่ไหว หรือถ้าเกิดอยากรู้ว่าแข่งไหวหรือเปล่าเนี่ย ต้องไปถึงกอครับ Glorious เนี่ยแหละ ถึงจะรู้ว่าเฮ้ยไหวจริงไม่ไหวจริง ถ้าเกิดฮีโร่ตัวไหนเราคิดว่าเราเก่งแล้ว สู้พวกกอเลียสบ่อยๆแล้วยังไม่ work ถ้าทีมเวิร์กก็ดีแต่เราฆ่าสู้เขาไม่ได้เนี่ยอาจต้องปรับที่ฮีโร่นะครับ เพราะว่าฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมันเก่งไม่เท่ากันจริงๆ บางตัวเก่งโหมดปกติ อย่างน้องเนยเนี่ยเก่งมาก โหมดปกติเนี่ยไม่ทันระวังเลือดน้อยไม่กลับบ้านฆ่าสบาย บัตไหลกันเลย แต่พอไปโหมดบนๆเนี่ยฮะไม่ได้ไหลครับ บัตไส้ไหลแทนนะ ครับก็ขอจบเรื่องของความยากง่ายในแต่ละโหมดของเกม ROV เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เวลาป๋าจะทำคลิปแนะนำตัวไหนจะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับโหมดไหนเล่นถึงขั้นไหนได้ ส่วนตัวไหนที่เล่นเอาสนุกก็จะบอกไว้ในนี้เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ